เส้นแนวตั้ง และเล็บอย่างไร นี่เป็นเพราะอะไร ควรทำอย่างไรดี
แอร์สวัสดีจ้าโอ้ พี่นึกว่าพี่ทำพรีเมียร์แล้วลืมทำพรีเมียร์นะคะพี่คิดว่าพี่ทำแล้ว พอมาเปิดดูไม่มีเลยน้องวันสวัสดีจ้า ก็เลยไลฟ์สดซะเลย ไลฟ์สดซะเลย15 นาทีเนาะ พี่คิดว่าพี่ทำแล้ว <laughs> โอ้ยเพี้ยนเหมือนกันนะคะเนี่ย มันทำ3ช่องเนาะ คุณสุสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณสุ ขอบคุณมากค่ะนะคะพ่อสมชายสวัสดีค่ะนะคะ แอร์ก็มาดามสุคนงามนะคะ ขอบพระคุณนะคะน้องวันก็คุณเอ พ่อสมชายก็สวัสดีครับหลานมินตรา สวัสดีค่ะพ่อสมชายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลืมนะคะนึกว่าทำพรีเมียร์แล้ว ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไลฟ์สดแทนซะเลยนะคะ ไลฟ์ไม่นานนะคะคุณยายเจอานะคะ ขอบคุณนะคะนะคะมาจีดฮัลโหลมาจีดระวัต beautiful flower thank you thank you เอกคุณยายสวัสดีครับเสียวอนสวัสดีค่ะนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณสุนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณยายเอนะคะเสียวอนนะคะขอบพระคุณค่ะ ที่ลืมจริงๆเลยนะ เลิฟห้าตำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ เจวาดมิวนะคะเซียวอนนะคะ น้องวันนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะก็ดีเหมือนกัน <laughs> ไลฟ์สดนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาทำคลิปเลย ขอบพระคุณนะคะ นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอโคไหมถ้าจะไม่เจอเนาะแนวตั้งเนาะไม่เป็นไรนะคะ ใจตรงกันค่ะน้องมาดามนะคะกำลังจะขับรถกลับบ้านไม่สะดวกพิมพ์จ้าจอดจอดจอดอ๋อค่ะค่ะค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เสียวอนก็ให้หัวใจมานะคะเสียวอนก็สวัสดีพี่สุนะคะ ขอบพระคุณมากมากนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ที่มาให้กำลังใจนะคะ คนเลี้ยงแมวนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ดวงตาไม่แน่นอนแล้วนะคะตอนนี้นะคะ พี่อยู่นะคะ นนถ้าใกล้จะจบนนเนาะถึงจะเห็นจริงๆเนาะ ดวงตามาช้าเนาะ ขอบพระคุณ8ไลค์นะคะ วันก่อนไลฟ์ของละวีเขายังชั่วหน่อย มีดวงตามาหน่อย มีดวงตาบนนะพี่วันบอกน้องวันบอกว่า ต้องแนวนอนเจ้าแล้วก็ตั้งโคเจ้า ก็เป็นอย่างน้องก็เป็นอย่าง เพราะไลฟ์แบบไลฟ์15 นาที ไลฟ์แทนพรีเมียร์ พี่ลืมทำพรีเมียร์ <laughs> พี่ว่าพี่ทำแล้วลืม ฝัน <laughs> คุณซินีค่ะนะคะ น้องซินีสวัสดีนะคะคุณยายเจอาหนึ่งก็